สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน เรามารับชมสรุปผลฟุตบอลประจำวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ กันครับ เริ่มจากผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ก็จะเตะกันอยู่ สอง คู่นะครับ คู่แรกฟูแล่มชนะไบรตัน สามต่อหนึ่ง คู่ที่ สอง บอร์นมัธชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ หนึ่งต่อศูนย์ ผลฟุตบอลโคปาอิตาลี ลาซิโอชนะนาโปลี สามต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลซุปเปอร์ลีกโปรตุเกส โมไรเลนเซ่ชนะสปอร์ติ้งลิสบอน สองต่อหนึ่ง มากันที่ผลฟุตบอลซาอุดีลีกกันบ้างครับ เตะอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม คู่ คู่แรกดามัสเสมออัลไฟฮา สองต่อสอง คู่ที่ สองอัลเวดาแพ้ให้กับอัลอักดุก สองต่อสาม คู่ที่ สามอัลชาบับเสมออัลฟาเต สองต่อสอง และมาต่อกันที่ผลฟุตบอลโกปาเดเล เริ่มจากคาเซเลโนแพ้แอตเลติโกมาดริด หนึ่งต่อสาม เอดีเชลตาแพ้โอซาซูน่า สองต่อสาม โอริฮูล่าเสมอเกตาเฟ่ ศูนย์ต่อศูนย์ ทำให้ต้องดวลจุดโทษเพื่อหาผู้ชนะ และเป็นโอริฮูล่าที่แพ้เกตาเฟ่ในการดวลจุดโทษไป ศูนย์ต่อสาม มาลาเบล เอฟซี ชนะบลูโกส หนึ่งต่อศูนย์ เอฟซี อันเดล่าแพ้กาตาเคนา ศูนย์ต่อหนึ่ง บาลากาโดแพ้ราซิ่งเฟโร หนึ่งต่อสอง ปอนเฟลาดิน่าเสมอคาสเตลอน หนึ่งต่อหนึ่ง ทำให้ต้องดวลจุดโทษหาผู้ชนะ และเป็นปอนเฟลาดิน่าชนะคาสเตลอนไป สี่ต่อสาม เดปอร์ติว่ามิเนราเสมอเดปอร์ติโบอาลาเบส หนึ่งต่อหนึ่ง และในช่วงต่อเวลาพิเศษยิงเพิ่มได้ทีมละหนึ่งลูก ทำให้ผลสกอร์รวมเสมอกัน สองต่อสอง เลยต้องดวลจุดโทษเพื่อหาทีมที่ชนะ และเป็นเดปอร์ติว่ามิเนราที่ยิงจุดโทษได้แม่นกว่า ทำให้ชนะทีมเดปอร์ติโบอาลาเบสไป สี่ต่อสอง คอนเควนเซ่เสมอเรียลโซซิดาด ศูนย์ต่อศูนย์ ทำให้ต้องต่อเวลาพิเศษออกไป และเป็นคอนเควนเซ่แพ้เรียลโซซิดาดไป ศูนย์ต่อหนึ่ง และคู่สุดท้าย ยูอีโอลอสแพ้เซบีย่า หนึ่งต่อสาม ครับ และนี่ก็คือสรุปผลฟุตบอลทั้งหมดประจำวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ ครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ